วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ววันนี้ หลักสูตรที่เปิดรับสมัครได้แก่ ระดับ ปวช สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รับผู้จบ ม สาม หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ ระดับ ปวส สายตรง สาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล รับผู้จบ ปวช หรือเทียบเท่าเข้าศึกษาต่อ ระดับ ปวส สาย ม หก สาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาดิจิทัลมีเดีย รับผู้จบ ม หก หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อ ระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล รับผู้จบ ปวส ต่อเนื่องเข้าศึกษาต่อ ข้อมูลพื้นฐานแผนกวิชา ที่ตั้ง อาคาร เก้า สี่ ชั้น มีนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบสอง คน ครูบุคลากรทางการศึกษามากด้วยประสบการณ์ทั้งสิ้น สิบสอง คน บรรยากาศการเรียนการสอน การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แผนกวิชาได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทที่มีมาตรฐานมากมาย อาทิเช่น บริษัทสยามคูโบต้า บริษัท ซี พี ออล หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนมากมาย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมประกวดดาวเดือน กิจกรรมแสดงผลงานโครงการวิชาชีพ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเสริมสร้างบุคลิกภาพและภาวะผู้นำ พิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา รีบมาสมัครเรียนแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้แล้ววันนี้ แล้วพบกันนะคะ